10 เจ้านายในราชวงศ์จักรีที่ถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ลำดับที่1 พระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลำดวน พระราชโอรสพระองค์ที่สองในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถประชวรใกล้สวรรคต พระองค์เจ้าลำดวน พระองค์เจ้าอินทปัตถ์ และพระยากลาโหมราชเสนา หรือทองอิน ได้ร่วมกันคิดคดการกบฏ จึงถูกถอดฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อม และสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ปี 2347 ขณะพระชันษา 25 ปี ลำดับที่สอง พระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอินทปัตถ์ พระอนุชาพระองค์เจ้าลำดวน ทรงร่วมกับพระองค์เจ้าลำดวนคิดกบฏต่อพระบิดา จึงถูกถอดฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อม และสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์พร้อมกับพระองค์เจ้าลำดวน ขณะพระชันษา 24 ปี ลำดับที่สาม สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร กรมขุนกษัตรานุชิต หรือเจ้าฟ้าเหม็น เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าตากสิน ประสูติจากเจ้าฟ้าฉิมใหญ่ พระราชธิดารัชกาลที่หนึ่ง เพราะมีศักดิ์เป็นหลานรัชกาลที่หนึ่งจึงโปรดไว้ชีวิต ไม่ประหารในคราวปราบดาภิเษกเปลี่ยนราชวงศ์ หลังจากรัชกาลที่หนึ่งสวรรคตได้เพียง3 วัน ทรงถูกกล่าวหาว่าคิดกบฏ จึงถูกถอดยศเป็นหม่อมหมิน และสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทน์ที่วัดปทุมคงคา ในสมัยรัชกาลที่สอง ปี 2352 พระชันษา 29 ปี รวมทั้งพระโอรส6พระองค์ที่ยังเล็กก็ถูกถ่วงน้ำทั้งหมด ลำดับที่สี่ พระองค์เจ้าไกรสร กรมหลวงรักษ์รณเรศ พระราชโอรสรัชกาลที่หนึ่ง ประสูติจากเจ้าจอมมารดาน้อยแก้ว สมัยรัชกาลที่3ทรงถูกกล่าวหาว่าประพฤติกำเริบ ทำตนเทียบเจ้า ซ่องสุมกองทหารรามัญไว้เป็นพวกพ้อง ทรงตอบปฏิเสธว่าไม่ได้คิดกบฏ แต่หากเปลี่ยนแผ่นดินเมื่อไหร่ก็จะไม่ยอมเป็นข้าใคร สาเหตุอีกอย่างหนึ่งคือ ทรงเลี้ยงโขนผู้ชายไว้มากมาย บรรทมอยู่แต่กับพวกโขนละคร ไม่บรรทมกับพวกหม่อม ที่ห้ามไว้ในวังเลย เมื่อไต่สวนได้ความว่า ทรงเป็นสวาทกับพวกละคร ไม่ถึงกับชำเราแต่เอามือพวกละครและมือของพระองค์ท่านกำคุยหฐานของทั้งสองฝ่ายจนภาวะธาตุเคลื่อน จึงถูกถอดฐานันดรศักดิ์เป็นหม่อมไกรสร และถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2391 รวมพระชันษา 56 ปี และเป็นพระราชวงศ์องค์สุดท้ายที่ถูกสำเร็จโทษด้วยวิธีนี้ สมัยรัชกาลที่ 6 ทายาทของหม่อมไกรสรได้รับพระราชทานนามราชสกุลว่า พึ่งบุญ สายเลือดชั้นเหลนที่สำคัญคือ พระองค์เจ้าผ่องประไพ พระราชธิดาพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5 รวมถึงเจ้าพระยารามราคบ หรือหม่อมหลวงเฟื้อ พึ่งบุญ พลตรีพระยาอนิรุทธเทวา หรือหม่อมหลวงฟื้น พึ่งบุญ มหาดเล็กคนโปรดในสมัยรัชกาลที่ 6 มีศักดิ์เป็นเหลนหม่อมไกรสร ลำดับที่ 5 พระเจ้าพี่นางเธอ พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ อัครราชสุดา พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ของรัชกาลที่ 4 ประสูติจากเจ้าจอมมารดาแพร ธรรมสโรช ปี 2429 สมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ ถูกถอดฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เป็นหม่อมยิ่ง หลังจากทรงมีเรื่องอื้อฉาว โดยทรงครรภ์กับอดีตพระภิกษุที่เคยเข้ามาบิณฑบาตในวัดพระแก้ว ซึ่งในวังเข้าใจว่าทรงประชวรด้วยโรคท้องมาร จึงทรงถูกจำสนมหรือคุกฝ่ายใน และสิ้นพระชนม์ภายในปีเดียวกัน พระชันษา 36 ปี ลำดับที่ 6 หม่อมเจ้าออนเรณุนันท์ พระธิดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเรณู พระราชโอรสพระองค์ที่ 26 ของรัชกาลที่ 2 ทรงเป็นต้นราชสกุลเรณุนันท์ หม่อมเจ้าออนกำพร้าพระบิดาตั้งแต่อายุ 9 ปี จึงไปอาศัยกับหม่อมเจ้าไพบูลย์ พี่ชายต่างมารดา แม้จะมีสถานะเป็นหม่อมเจ้า แต่ก็เป็นเจ้านายระดับล่าง ใช้ชีวิตอย่างคนรับใช้และไร้ตัวตน จึงสนิทสนมกับทาสในเรือน และหนีไปอยู่กับทาสชื่อแสงนานถึง 35 ปี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อแพร ราวปี 2435 หม่อมเจ้าอ่อน ขณะอายุ 60 ปี พยายามหลบหนีจากเถ้าแก่ชื่อนายปริก นายทาส นายปริกจึงนำเรื่องราวขึ้นถวายฎีกาต่อรัชกาลที่ 5 เรื่องนี้จึงถูกเปิดเผย ที่ประชุมเสนาบดีจึงพิจารณาตัดสินว่า เจ้าขายตัวเป็นทาสถือเป็นความผิดต่อราชสำนัก มีความเห็นให้ถอดฐานันดรศักดิ์ลงเป็นไพร่ แล้วให้รับราชการอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ส่วนทาสแสงถูกเฆี่ยน 30 ครั้ง โทษฐานที่บังอาจรักใคร่หญิงสูงศักดิ์ ลำดับที่ 7 หม่อมเจ้าแฝง นันทิศักดิ์ พระธิดาพระเจ้าราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเริงคะนอง พระราชโอรสของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ หรือวังหน้าในรัชกาลที่ 3 หม่อมเจ้าแฝงต้องโทษเพราะลอบรักกับทาสชื่อจัน โดยได้ขายตัวเป็นทาสตามสามี คล้ายกับกรณีของหม่อมเจ้าอ่อน จึงถูกถอดฐานันดรศักดิ์ลงเป็นไพร่ สมัยรัชกาลที่ 5 ราวปี 2435 จันถูกเฆี่ยน 30 ที และส่งให้มูลนายในสังกัดรับตัวไป ลำดับที่ 8 หม่อมเจ้าอุบลพรรณีวรวรรณ พระธิดาของพระองค์เจ้าวรวรรณากร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 หม่อมเจ้าอุบลพรรณี เสด็จไปศึกษาต่อที่อังกฤษ จึงทรงพบรักกับเฮนรี่ แฮร์รี่แครต พนักงานบริษัทเอกชน รัฐบาลสยามขอให้หม่อมเจ้าอุบลเสด็จกลับประเทศ และทรงไม่เสด็จกลับพร้อมกับแนบจดหมายตอบว่า ไม่มีอะไรที่จะทำให้เปลี่ยนพระทัย และหวังอยู่แต่ว่าจะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อไป และสมรสกันในสมัยรัชกาลที่ 7 ปี 2477 โดยมิได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลขอพระบรมราชานุญาต ซึ่งถือเป็นเจ้านายฝ่ายในองค์แรกที่เสกสมรสกับชาวต่างชาติ อันเป็นการละเมิดกฎมณเฑียรบาล จึงถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์ขณะชันษา 29 ปี หลังจากรัชกาลที่ 7 สวรรคตแล้ว อุบลแครปได้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีที่ประเทศอังกฤษ และพำนักที่ต่างประเทศจนเสียชีวิต สมัยรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2528 หรือ 80 ปี ลำดับที่ 9 หม่อมเจ้าจันเจริญสิริรัชนี พระธิดาในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระราชโอรสกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ หม่อมเจ้าจันเจริญทรงเป็นพี่น้องต่างมารดากับพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต และหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี หม่อมเจ้าจันเจริญทรงเป็นนักเขียนเช่นเดียวกับพระบิดา โดยใช้นามปากกาว่า จจร ทรงแต่งตำราอาหารชาววังหลายเล่ม ทรงเสกสมรสกับสามัญชน ชื่อสเตอร์กันฮดุลหรือกันสเตอร์ นักเขียนหนังสือพิมพ์และนักวาดภาพการ์ตูนขำขันของคนไทยคนแรก โดยมิได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานบรมราชานุญาต ขณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่ 8 จึงมีพระบรมราชโองการให้ถอดหม่อมเจ้าจันเจริญออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2481 และเสียชีวิตในสมัยรัชกาลที่ 9 ในปี 2515 อายุ 70 ปี ลำดับที่ 10 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร พระนามเดิมพระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์ พระราชโอรสรัชกาลที่ 5 ต้นราชสกุลรังสิต สมัยรัชกาลที่ 8 2481 ถึง 2486 รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ทรงถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในกบฏพระยาทรงสุรเดช ทำให้พระองค์ถูกคุมขังที่เรือนจำกองมหันตโทษ รวมทั้งถูกถอดฐานันดรศักดิ์ เป็นนายรังสิตประยูรศักดิ์รังสิต ณ อยุธยา นาน 5 ปี และได้มีการประกาศสถาปนาพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ตามเดิม เมื่อปี 2487 ในสมัยของรัฐบาลพันตรีควงอภัยวงศ์ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร สิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2494 ด้วยพระโรคหืดและพระโรคพระหทัยวาย สิริพระชันษา 65 ปี นับเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 ที่มีพระชันษาสูงที่สุด และมีพระชนชีพอยู่เป็นพระองค์สุดท้าย